Leadership is me.
What the fuck? Stop. จะมาเล่นเกมกัน ขอยาวไปเลย ขอแบบสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่ามันอันนี้เร็ว มันบันทึกไม่ได้หรอ เอ้า
I didn't choose to lead. Leadership chose me. I didn't choose to lead. Leadership chose me.
ถ้าเต้นนี้ก็น่า
I didn't choose to lead.
ก็
Leadership chose me.
อันนี้ ไม่รู้สิ ไม่มีใครเข้าแข่งเลย มีคนขอเข้าแข่งหน่อยนะ ตอนนั้นเราเล่นตี 4เนาะ ขอยาวขอสั้นเนาะ ทุกคน แค่นี้ค่ะ ดีใจมาก อุ๊ย มีคนตื่นไหมนะ ถ้าไม่มีคนตื่นก็ไม่เป็นไร จะเอาแบกตัวเอง เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน อุ๊ย น้ำหมาฉันตามมาทำไม ไปเล่นก่อน อาจจะเล่นไม่เป็น เพราะฉันไม่พูด ขอไปพูดสักอันนี้นะ ถ้าไม่มีเสียงก็ขอโทษครับ เฮ้ย ค่ะ
Thanks.
First blood.
อุ้ย แพ้แน่นอน
Enemy spotted. Help me.
คนดู
Double kill.
อะไรวะ ทำไมไม่ลงมาชุบวะทุกคน คิดยังไงอะ ตัดไปเลยแล้วกันนะ
First blood.
ได้หนึ่งคิวแล้ว เราต้องได้คิว เราขอคิว เราเล่นเกมอยู่
Double kill.
เพื่อนลัดคิวกู อ้าว ตัดไปเลยละกัน นี่ก็เป็นนะจ๊ะ สะดือ ชิบ ชิบ ไหวไปทางนู้นดีกว่า ไม่ใช่สกินอย่างดี
Help me.
ว่า มีคนเปล่าวะ
Savior, come help me.
เฮ้ย บ้า บ้าตาย ฉันจะบ้า ฉันอยากจะบ้า เฮ้ย ไอ้หมา มึงทำให้กูตกใจ เฮ้ย เฮ้ย
Enemy spotted.
เฮ้ย ตรงนี้
Enemy spotted.
ตัดไปเลยดีกว่า